สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเปรียบเทียบเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากระบบเกลียวรอบต่ำนะครับ ว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนได้น้ำมากน้ำน้อยต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้เรามาทดสอบกัน สาม รุ่น สาม ยี่ห้อด้วยกันนะครับ รุ่นแรกคือ ระบบเกลียวเดี่ยวแนวนอนนะครับ ยี่ห้อ Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น ใหม่ล่าสุดในระบบเกลียวเดี่ยวแนวนอนนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยเช่นกันนะครับ ลำดับที่สองเป็นระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งนะครับ ยี่ห้อ Hurom รุ่น เอส สิบ นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดในระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งเหมือนกันนะครับ รุ่นที่สาม ยี่ห้อที่สาม ก็คือเป็นยี่ห้อ Angel Juicer นะครับ เป็นระบบเกลียวคู่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ โมเดล เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ท็อปสุดของวัสดุที่ใช้สเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งตัว Angel Juicer เนี่ยจะมีสเตนเลสอีกเกรดหนึ่งก็คือ สามหนึ่งหก นะครับ แต่อันนี้เป็น สามศูนย์สี่ เป็นท็อปสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคั้น ผักผลไม้ วันนี้ผมเตรียมต้นอ่อนทานตะวันไว้ครับ เตรียมไว้อย่างละ ครึ่งกิโลแต่ละเครื่องหรือ ห้าร้อย กรัมนะครับ เดี๋ยวสักครู่มาทดสอบกันครับ ก่อนที่เราจะมาทดสอบต้นอ่อนทานตะวันแต่ละเครื่องนะครับ ผมมีผลงานวิจัยของ ต้นอ่อนทานตะวันมาฝากนะครับ งานวิจัยอันแรกเนี่ยเป็นของ Medical Center University of Maryland ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เขาวิจัยเมื่อปี ห้าสาม นะครับ เขาระบุว่าต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมีกรดไลโอเลอิกในปริมาณมากนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยในการบำรุงสมองและกระดูกให้แข็งแรงนะครับ ส่วนงานวิจัยลำดับที่สองเนี่ยเป็นของ International Sport Growth Association นะครับ เขาวิจัยเมื่อปี ห้าสี่ นะครับ เขาบอกว่าต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมีโปรตีนมากกว่าผักกาดเขียวถึง สอง เท่านะครับ และมีวิตามิน เอ สูงกว่าน้ำมันเมล็ดข้าวโพด และเมล็ดถั่วเหลืองกว่า สาม เท่าเลยนะครับ และมีวิตามิน เอ เนี่ยสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นจึงช่วยบำรุงสายตาผิวพรรณและชะลอความชราได้ดีนะครับ เรามาเริ่ม คั้นต้นอ่อนทานตะวันจากเครื่อง Oscar ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย กันก่อนเลยนะครับ ปริมาณต้นอ่อนทานตะวันที่ผมใช้ในครั้งนี้นะครับ อยู่ที่ครึ่งกิโลหรือว่า ห้าร้อย กรัมนะครับสำหรับ Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย หรือว่ารุ่น หนึ่งพัน เนี่ยครับจะมีคุณสมบัติพิเศษนิดนึงก็คือสามารถที่ปรับแรงดัน นะครับทำให้กากแห้งมากแห้งน้อยได้นะครับ อันนี้ผมสูงสุดเลยครับอยู่ที่ลำดับ ห้า เดี๋ยวเรามาเริ่ม คั้นกันเลยครับ เนื่องจาก Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยครับเขาทำ ทำช่องใส่ผักผลไม้ค่อนข้างใหญ่ เพราะนั้นก็จะใส่ได้ง่ายและดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ ดีกว่ารุ่นหนึ่ง หนึ่งพัน นะครับ สำหรับเครื่องคั้นระบบเกลียวเดี่ยวแนวนอนเนี่ยครับ เอ่อผมแนะนำว่า เขาจะคั้นได้ดีเนี่ยสำหรับผลไม้ผักผลไม้ที่มีเนื้อแข็งนะครับ มีเนื้อแข็งแล้วก็มีเส้นใยเหนียว แล้วก็เส้นใยเหนียวมากๆนะครับ ผลไม้ที่มีเนื้อแข็งก็ยกตัวอย่างเช่นแครอทฝรั่งแอปเปิลนะครับกรอบๆเงี้ยเครื่องคั้นเกลียวเดี่ยวแนวนอนจะคั้นได้ดีมากนะครับ ส่วนผักผลไม้ที่มีเส้นใยเหนียว ก็ประเภท คะน้าหรือว่าเซลเลอรี่ครับ หรือว่าผักอะไรที่เรานิยมทาน ทานเข้าไปเนี่ยครับก็ Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย จะคั้นได้ดีมากนะครับ แล้วก็ ผักผลไม้ที่มีเส้นใยเหนียวมากๆนะครับ เช่นต้นอ่อนข้าวสาลีใบย่านางใบเตยเงี้ยครับ Oscar ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย คั้นได้ดีเช่นกันนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยคุณสมบัติของ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยที่มีเพิ่มเติมจากรุ่น หนึ่งพัน ก็ จะคั้นนิ่มๆได้ดีกว่ารุ่น หนึ่งพัน นะครับ อย่างเช่นมะเขือเทศอะไรพวกนี้ฮะ เมื่อเขาจะดีไซน์ห้องคั้นใหม่ นะครับ ก็จะคั้นได้ดีกว่าเดิม กากที่แห้งที่ได้มาก็ถือว่าแห้งพอสมควรนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา ใส่ต้นอ่อนทานตะวันครั้งสุดท้ายไปแล้วเนี่ย เราก็ปล่อยให้เครื่องเขา ระบายกากออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็คั้น Oscar ดี พันสอง เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น Hurom รุ่น เอส สิบ นะครับ Hurom รุ่น เอส สิบ เนี่ยครับเป็นระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งนะครับ ก็จะคั้นผักผลไม้ได้ดีในกลุ่มที่ เนื้อนิ่ม เนื้อแข็ง แล้วก็เส้นใยไม่สูงมากนะครับ ก็สำหรับเครื่องคั้นระบบเกลียวเดี่ยวรอบต่ำเนี่ยนะครับ เราควรที่จะใส่ผักผลไม้ทีละน้อยใส่ช้าๆนะครับ ผมก็ใส่ทีละน้อยใส่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยกดลงไปนะครับ ปริมาณที่เอามาคั้น ต้นอ่อนทานตะวันนี่ ครึ่งกิโลนะครับหรือห้าร้อยกรัมแต่ละเครื่อง ก็หลังจากที่เรา ใส่ต้นอ่อนทานตะวัน ครั้งสุดท้ายลงไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็รอให้เครื่องเขาทำงานอีกสักนิดหนึ่งแต่สำหรับ Hurom มีเทคนิคนะครับ ผลักก้านเปิดปิดกากอยู่ตรงกลางเขาจะช่วยระบายกากออกมาได้ดีขึ้น กากก็แห้งพอสมควรนะครับ หลังจากที่ไม่มีน้ำ น้ำต้นอ่อนท่านข้าวตันต้นอ่อนทานตะวันหยุดไหลแล้วนะครับเราก็ปิดเครื่อง เดี๋ยวเรามาทดสอบ Angel Juicer รุ่นโมเดล เจ็ดพันห้าร้อย ต่อเลยนะครับ ใช้ต้นอ่อนทานตะวันครึ่งกิโลหรือว่าห้าร้อยกรัมเท่ากันนะครับ สำหรับ Angel รุ่น เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยครับ เอ่อ จะต่างจากรุ่น ห้าพันห้าร้อย นิดนึงก็คือจะมีตัว Auto Reverse นะครับ สมมติว่า เราใส่ผักผลไม้ที่เหนียวมากเกินไปหรือว่าแข็งมากเกินไปเนี่ย เขาจะ มอเตอร์จะหมุนกลับให้โดยอัตโนมัตินะครับ Angel Juicer จะต่างจาก เอ่อ Oscar รุ่น หนึ่งพันสองร้อย หรือว่า Hurom รุ่น เอส สิบ ตรงที่เขาทำด้วยสเตนเลส ทั้งชุดเลยนะครับ ส่วนที่สัมผัสกับน้ำผักผลไม้เนี่ยก็จะเป็นสเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ food grade นะครับ กากที่ได้ออกมานี่ ละเอียดแล้วก็ ค่อนข้างแห้งเลยนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันนี่ถือว่าเป็น เป็นผักผลไม้ที่มีเส้นใยไม่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นจึงคั้นได้กับเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ คั้นได้ดี นี่ใกล้จะหมดแล้วครับ เล็กน้อยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่ ต้นอ่อนทานตะวัน ล็อตสุดท้ายลงไปแล้วเนี่ย เราก็ให้เครื่องเขา ลำเลียงกากออกไปให้หมดก่อน สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ก็จะสังเกตว่าน้ำก็จะ ไล่จากทาง ด้านนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปทางหาตรงที่ช่องคายกากออกนะ หลังจากที่เราคั้นน้ำต้นอ่อนทานตะวันแต่ละเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องไหนได้น้ำมากน้ำน้อยมากกว่ากันนะครับ ผมจะเริ่มจาก Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย ก่อนนะครับ วิธีการก็คือ เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องชั่งเลยนะครับ แล้วก็วางแก้วลงไปนะครับ แล้วก็เราก็มาเซตให้เข้าอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ จาก Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ สามร้อยสี่สิบสอง กรัมนะครับ สามร้อยสี่สิบสอง สามร้อยสี่สิบสาม ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นรุ่น Hurom รุ่น เอส สิบ นะครับ เจ็ดสิบ นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สามร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบหก ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปจากเครื่อง Angel Juicer นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมครับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม จากการคั้นน้ำต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ครึ่งกิโลหรือว่า ห้าร้อย กรัมนะครับ สรุปว่า Angel Juicer ได้น้ำมากที่สุดนะครับ คือได้ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ซีซี นะครับ หรือประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลำดับสองนะครับ Oscar นะครับ ได้น้ำมากถึง สามร้อยสี่สิบสาม ซีซี นะครับ หรือประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลำดับสุดท้ายเป็น Hurom นะครับ ได้น้ำมาก สามร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี หรือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ